อยู่ดีๆนะครับตัวละครคุซันกลับมาเล่นได้เฉยเลยเนาะตั้งแต่มีตัวละครนิกะมาแต่ผมต้องวงเล็บก่อนนะครับว่าสายโล่ที่ผมมองว่าดีที่สุดนะ patch นี้นะ เซโต้ครับเซโต้คือดีที่สุดละไม่มีใครดีกว่านี้ละทำไมก่อนเพราะว่าคุซันเนี่ยมันไม่สามารถรับมือกับคิสรุได้อ่าแต่ว่าในส่วนของตัวเซโต้มันรับมือได้สองครับเซโต้รับมือกับนิกะได้โดยทำไมผมให้สองตัวละครนี้เพราะว่าในส่วนของตัวคุซันเนี่ยเวลากดตี ตีธรรมดาเออไอครั้งที่สองอ่ะมันจะซัดปิวใช่ไหม นั่นแหละผมเลยให้ส่วนเซโต้ก็เหมือนกันถ้าตอนเสริมแกร่งก็ก็จะ ครั้งที่สองอ่ะมันก็ซัดปิวเหมือนกันผมเลยให้สองตัวละครเนี้ย เท่านั้นเลยอ่าแล้วถามว่าใครดีกว่ายังไงผมก็มองว่าเซโต้นะถ้า patch นี้นะเซโต้ดีที่สุดส่วนคุซันเนี่ยลองลองลงมาเพราะว่ามันยังแพ้ในส่วนของตัวคิสรุอยู่เลยนั่นเองนะครับแล้วก็พอเข้าเกมเนี่ยยังไงเราก็ยังเจอ คิสรุอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าถ้าใครมีคุซัน patch นี้จะเอาลงเล่นได้ไหมคำตอบก็คือได้ถ้าถามผมนะได้แล้วมันก็รับมือกับนิกะได้ดีระดับหนึ่งเลยแหละแต่ถามว่าถ้าไปเทียบอย่างไคโดเอ้ยอันนี้ไม่ได้เพราะไคโดต้องตีครั้งที่สามใช่ไหมหรือน้องงูต้องตีครั้งที่สามยังมีหินอีก skill คือไม่ได้เลยคุซันเนี่ยมันมันยังเอา ice wall เพื่อเพื่อมากันเอ่อธงไม่ให้นิกะดึงมันก็ยังทำได้ใช่ไหมเออในแนวนั้นแหละอ้าวแล้วเกมแรกกูก็ไม่เจอเกมนี้ขอตัดนะเดี๋ยวไปเกม ตอนนี้เข้าเกมแล้วนะครับแล้วก็นิกะเนี่ยเราเจอแค่ตัวเดียวเท่านั้นส่วนตัวเราเล่นโล่ด้วยดังนั้นยังไงก็เจอแน่ๆนะครับผมจะพยายามเล่นกับนิกะเป็นหลักอ่ะย้ำแล้วนะเล่นกับนิกะเป็นหลักนะครับแต่ก็จะดูช่วยทีมอะไรด้วยนั่นแหละตามปกติไปแล้วกันนะ โอเคงั้นเข้าเกมแล้วเออส่วนตัวผมใส่ย่น skill หนึ่งนะแต่จริงๆเนี่ยตอนเจอนิกะไม่ควรที่จะ skill ใส่นะครับอันนี้คือคำแนะนำเลยนะเราจะ ice wall ที่กำแพงไม่ให้มันมาดึงธงได้เนาะหลังจากนั้นจะซัดปิวเรื่อยๆมันเรียกว่าจะเป็นการยื้อได้ดีแต่ถ้าบางครั้งดูแล้วแบบเฮ้ยไม่รอดแล้วว่ะต้อง skill ก็คือ skill เลยนะโอเคไหมอ่าดังนั้นบอกให้เข้าใจก่อนนะเออแต่ skill เนี่ยส่วนใหญ่ตีเลือดล้นมันก็ไม่หรอกครับแต่ว่าเอาไว้ขัดมากกว่านะหลักๆนะ โอเค เนี่ยนี่การดึงธงแรกแล้วเนี่ยอีกแล้ว แล้วดูนะไปไหม ไปไหม ไม่ไปเนี่ยกูงงมากหลายคนแล้ว <laughs> ดึงแล้วไม่ไปติดอะไรวะอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่มาว่ะ ไม่มาไม่มานี่กลับไม่มา รอดูก่อนนะว่าอะไรยังไง มีจังหวะเล่นไหม รออยู่นะอันนี้คือรออยู่นะเขาอยู่ตรงนู้นนะครับเล่นกับดอลลี่เนาะโอเคนี่กะตายครับ หูยแม่งเลือดลด โอเคฆ่าดอลลี่เรียบร้อย เออลืมบอกถ้าถ้าเล่นกับดอดอลลี่ได้ก็เล่นเลยนะ พยายามเก็บให้เพื่อนนะครับ วึบ โอเค นิกาตายครับ ปึ๊บปึ๊บน่านกูโดนละโอ้โหเกือบตาย จะเด้งเลือดทันไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวยงามสวยงามสวยงามเพื่อนเพื่อนช่วยสวยสวย เอ้า แม่งเอ้ยโดนกีซาลู เดี๋ยวเขาเบอร์สามน่าจะเป็นนิกะนะถ้าจะไม่ผิดถ้าจะไม่อ่าเลือกเลือกรุจิมาละ เนี่ยอย่างเงี้ยเราเราก็จะเล่นไม่ได้ละตามที่บอกเขาว่าหลักๆเนี่ยเอาไว้รับมือกับนิกะแต่ไม่ใช่ กับคิซารุมันคนละเรื่องนะครับคิซารุยังไงก็ไม่รอดนะ โอเค skill เห็นป่ะเพื่อให้ โดน damage นะครับ เลือดเต็มอีกแล้วว่าหลบไหม ปึ๊บกระเด็นอ่ะโอเค โอ้โหติด boost ซะด้วยเด็ วึบวึบ ชิบหาย โดนแล้ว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 เลือดเหลือหนึ่งแล้ว โอเคเลือดเต็มเว้ยเลือดเต็มเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ชิบหาย เสือกโดนไอ้นี่โดนขวน ชิบหายกูโดนขวน วึบวึบ โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือเล่นเล่นต่อไม่ได้เนี่ย วึบ โอ้ยโดนอีกแล้วกูก็ไม่ได้เอ้าเมื่อกี้ล้มแล้วไม่เหรอ วึบ โอเค ดึงเล่นทองไม่ได้เลยอ่ะตอนเนี้ยคือไม่ได้เลย <laughs> กูบู๊ยาวเลย ยาวเลยอ่ะ ดึงทองหน่อย ดึงหน่อยนิดเดียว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 ปึ๊บทันเว้ยโอเคอ้าว โอ้ไม่ทัน พลาดเลยเมื่อกี้เห็นแล้วนะเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่ามันไปไม่ทัน อ่ะโอเคก็เลยให้ดูไปประมาณนี้แล้วกันยังไม่เจอกับนิกะเลยว่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับเราเจอนิกะด้วยเนาะแล้วก็เจอคิซารุด้วยซึ่งเขาสลับกันนะเบอร์สี่นะเบอร์เบอร์สี่นะและย้ำอีกหนึ่งทีนะผมจะพยายามเล่นกับนิกะเป็นหลักนะครับเพราะว่าอยากให้เห็นว่าเอ้ยมันมันยื้อได้ดีแต่บอกก่อนนะว่ามันคงไม่เท่าเซเฟอร์นะครับถ้ามีเซเฟอร์อาจจะดีกว่านี้นะแต่ว่าเอาเท่าที่มีแล้วกันเอาตัวเก่าๆมาเล่นนั่นแหละอืมประมาณนั้นเผื่อสำหรับบางคนไม่มีตัวก็เอาลงไปเล่นได้ โอเคเจอนิกะเกมเมื่อกี้เขาไม่ได้มาหาเรานะเขาไม่ได้บูนะอันนี้รู้สึกแปลกๆอาจจะเกลียดคุซันก็ได้อาจจะเคยเจอมาก่อนแล้วมันเสียเวลาอันนี้ก็เห็นด้วยนะไปธงที่มันเล่นแบบง่ายๆก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย อันนี้เข้าใจมากๆเข้าใจมากๆเลย อ้าวไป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 เอ่อยังเจอคิซารุอยู่เจอโรเจอร์ก็หลักๆแค่คิซารุตัวเดียวและน่าน่าจะมีสองคนเนาะ โอเค โรเจอร์ไปแล้วผมควรตามอืม ควรตาม ทันอยู่ครับ วึบ ไม่ได้อ่ะ โอ้โห โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นั่น โรเจอร์โรเจอร์ โรเจอร์โอเค อ่ะลิวคุกิวสวยงามครับ เออเออเออเน็ตค่อนข้างที่จะ lag นะครับผมดิกาตายไปแล้วเนาะอันนี้เดี๋ยวผมเติมเกตรอนะครับ เติมเกตรอเติมเกตรอถ้านามิมาเดี๋ยวใช้ skill หนึ่งส่วนนะอ่ะบูโน่บูโน่บูโน่ ปึ๊บอ่ากระเด็นเรียบร้อย วับอ่าเท่านี้ก็ดึงธงไม่ได้แล้วจ้า เห็นไหมดึงธงไม่ได้แล้ว ปึ๊บโอเค แต่เราก็ดึงธงไม่ได้เหมือนกันนะ อ้าว ธงโดนดึงไปละ โอเคเอ้าโอ้ยเนด้า เนด้า <laughs> จะลองให้ดูก็เล่นไม่ได้เนี่ย โอเค วึบ เน็ตมีปัญหาด้วยอาจจะช้าๆหน่อย เนี่ยเห็นป่ะพออย่างนี้เขาก็ไม่ไม่ได้แล้วที่เหลือก็ตีเอาเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้การเล่นถือว่าเอาให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะ กูโดนใครตีแล้วเนี่ยโรเจอร์เหรอ เนี่ยอย่างเงี้ยขัดเลย ปึ๊บเห็นป่ะขัดอ่าแล้วก็เลือดต่ำกว่าปึ๊บแชร์ต่อครับเล่นเลยเนี่ยเท่านี้ แล้วใครไปให้มันหลบวันนี้เลือดเต็มอีกแล้วเนี่ย ธงหน้าบ้านธงหน้าบ้าน น่าจะดึงเลยนี่เห็นป่ะ ไปไกลๆไปกันให้หมด ไปกันให้หมด โอเคนิกาก็ตายนะครับอาจจะเพราะติดบูทด้วยพอดี โอ้กูโดนคิสรุตาย ไอ้บ้าเอ้ยแล้วคิสรุสอง เพื่อนเรามีอ่าเจอคิสรุเหมือนกันเนาะโรเจอร์โรเจอร์หมดเลย น่าจะทันนะ หวังว่าจะทันเดี๋ยวใช้ skill สองเลยนะเพื่อดักให้เพื่อนจะได้ไอ้นี่ได้ แต่จะเจอโรเจอร์ดิ เออมันมันโดนโรเจอร์อ่ะ ขึ้นไม่ทันไหมเนี่ย ทันไหมไม่ทันอ่าเป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าหลักๆเอามาให้ดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับตัวคุซันเนี่ยมันยังเล่นได้นะครับเออคือตอนนี้หลังจากที่คิสรุน้อยลงไหมก็ใช่แล้วยิ่งเจอกราฟเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนแรกผมก็ซีเรียสนะเออว่าจะเล่นโล่ตัวไหนดีแต่ก็อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ คุซันจะเป็นงี้แต่ผมบอกแล้วนะว่าอ่าใครมีเซโต้ดีกว่านี้นะครับนี่ย้ำอีกทีนะใครมีเซโต้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ท่านที่กะแบบจากที่เราดู skill อะถ้าแบบเอ้ยตีปุ๊บเลือดแม่งต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะ skill หนึ่งใส่ไปเลยก็ได้แต่อย่างที่บอกครับส่วนใหญ่เราใช้เพื่อขัดมากกว่าแล้วถ้าเลือดแบบมันต่ำกว่าเจ็ดสิบ ใช้เลยส่วนใหญ่มันจะติดแช่เลยพอแช่เสร็จ ice wall แต่หลักๆ ice wall เราจะใช้เพื่อการไม่ให้นิกะมาดึงธงได้แค่นั้นเองหลักๆมีแค่นั้นแต่ว่าข้อดีมันก็มีแต่ข้อเสียมันก็มีครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับไอโบครับตอนที่ถ้าเราใช้ไอ เอ่ออะไรนะถ้าไอโบเจอ ice wall ใช่ไหมเรานับเป็น damage เลยพอเราหลบเข้าไปปุ๊บนับและหนึ่ง สอง สามนับห้าวิอ่ะพอวิที่ห้ามันก็จะโดน damage ใหม่ดังนั้นเนี่ยไอตัวละครนิกะมันก็จะเหมือนกันมันนับวิได้ครับดังนั้นหมายความว่าไอคุซันกับนิกะเนี่ยมันอยู่ที่เชิงเลยแล้วผมก็อยากย้ำอีกหนึ่งทีว่าสำหรับนิกะถ้าเจอพวกนี้ใครก็ตามผมจะแนะนำว่าให้ไปธงที่ไม่มีคนก่อนเสมอย้ำเสมอนะถามว่าเฮ้ย ice wall เนี่ยมันพอที่จะรับมือได้ก็จริงแต่ถ้าหากคุณไปเจอกับนิกะที่เล่นเป็นงานหน่อยก็คือจะประมาณว่า หากคุซัน ice wall ใช่ไหมผมจะเก็บ skill หนึ่งร่างยักษ์เอาไว้ free form อ่ะอ่ะพอ ice wall ปุ๊บผมใช้ free form เลยเพราะว่า ice wall แม่งจะหายเลยแป๊บเดียวหายเลยหรือเลจูก็หายคืออะไรก็แบบขอให้มันเป็นกำแพงอะครับ skill หนึ่งแป๊บเดียวหาย warp เลยนะหายเสร็จ ice wall มันมันจะไม่มีอีกละที่เหลือก็แค่บวกกันไปหรือว่าคุณจะดึงธงไปเลยก็ได้ดึงแบบดึงหน้าด้านไปเลยก็ได้อะครับอ่ะแล้วดูจังหวะเอาถ้าคุซันแม่งแม่งแม่งจะซัดปิวอ่ะคุณก็กดป้องกันแล้วก็ดึงต่อป้องกันแล้วก็ดึงต่ออย่างนั้นนะครับเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็ได้ธงอยู่ละอ่ะเป็นประมาณนี้กันก็หลักๆคลิปนี้อยากจะบอกว่าโล่ที่เล่นได้ผมย้ำหนึ่งทีนะหนึ่งเซเฟอร์ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันรับมือกับคิซารุได้ด้วยเนาะ สองคุซันครับอ่ายังไงคุซันก็ยังจำเป็นเพราะว่าอะไรใช่ป่ะ คือจริงๆมันมันก็ทั้งคู่แหละเพราะว่าเซเฟอร์หรือว่าคุซันสุดท้ายอ่ะมันก็ตบกราฟได้ได้ทั้งคู่เลยผมเลยมองว่าเออ patch เนี้ยดีดีเลยแหละแล้วกราฟก็ตบนิกะได้แบบดีๆอะนะเออเท่ากับว่า patch นี้แม่งจะวนๆกันอยู่เท่านี้ อ่าดังนั้นใครมีตัวเหล่านี้จะเล่นยาวก็ได้นะครับไม่มีปัญหา patch ปัจจุบันถือว่าเล่นได้เลยแหละแต่ถ้าเกมไหนเจอคิสรุเยอะหน่อยอ่าคุณก็อาจจะต้องหาตัวอื่นที่เอาลงไปเล่นผมเลยอยากจะบอกนะว่าตอนเนี้ยใครมีเซเฟอร์อะ ยาวเลยสำหรับโล่นะสำหรับโล่นะเออและเซเฟอร์เอ่อที่ดีนะครับคนใส่เป็น ulti event ด้วยนะอันนี้ย้ำอีกหนึ่งทีนะสำหรับเหรียญนะครับถ้าใครมีเนาะเอาอันนี้ออกใส่เป็น ulti event เนี่ยคือเซตที่ดีที่สุดสำหรับเซตโต้ซึ่งแม่งจะย่น skill กันแบบกันหน่ำเลยอะเนื่องจากว่าเอ่อ patch ล้างสถานะโล่ไม่มีและคิดว่าไม่น่ามาด้วยดังนั้นแบบเขาเซตโต้อาจจะอยู่ได้ยาวนะครับแล้วมันเริ่มมือกับนิกะได้ดีด้วยเคลียร์นะนิกะคิสรุคือได้หมดเลยดังนั้นตอนนี้เอาโนหนึ่งจริงๆโล่ถ้าผมให้คือเซตโต้นะครับถ้าใครมีเนาะอ่ะโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกัน